ยินดีต้อนรับสู่ DriveCrazenetwork แหล่งรวมความมันของคนรักรถที่แท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบยนตรกรรมสุดล้ำรถแรงรถหรูหรือรถยนต์พลังงานสะอาดที่กำลังเปลี่ยนโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพราะที่นี่คือสถานีที่คุณจะได้รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับรถที่คุณรัก และในวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย 2025 BYD Sealion 7 รถยนต์ SUV ไฟฟ้ารุ่นเรือธงจากแบรนด์จีนที่กำลังสั่นสะเทือนวงการรถยนต์ระดับโลก ดีไซน์ที่ล้ำอนาคตสะกดทุกสายตา ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่ดีไซน์เรียบเฉียบเฉือนเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวล้ออลลอยขนาดใหญ่ 20 นิ้ว และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่กว้างจนรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับแสงกลางธรรมชาติ ภายในหรูหราเหนือระดับด้วยวัสดุพรีเมียม หนังแท้นาป้าเบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ หน้าจอสัมผัสขนาด 15.6 นิ้วหมุนได้รองรับการใช้งานทุกมุมมอง ระบบเสียง Dynaudio 12 ลำโพงระดับ high-end ให้เสียงรอบทิศที่คมชัด ระบบปฏิบัติการ BYDOS ที่ลื่นไหลสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ทันที ไม่ต้องแตะหน้าจอแม้แต่น้อยในเรื่องสมรรถนะ BYD Sealion 7 มาพร้อมมอเตอร์คู่แบบ Dual Motor ให้พละกำลังสูงสุด 530 แรงม้าแรงบิด 670 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4.2 วินาทีรองรับการขับขี่ทั้ง 4 ล้อแบบ AWD ที่เสถียรแม้ในเส้นทางลื่นไถลระบบช่วงล่างแบบ Adaptive ที่จะปรับการตอบสนองตามรูปแบบการขับขี่โดยอัตโนมัติ แบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ช่วยยืดอายุการใช้งานและปลอดภัยกว่าระบบแบตเตอรี่ทั่วไป วิ่งได้ระยะทางไกลถึง 610 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับ DC Fast Charge ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 30 นาทีระบบความปลอดภัย DrivePilot 2.0 ที่รวมทุกฟีเจอร์ล้ำสมัยอาทิ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดหน้า กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติและฟีเจอร์แจ้งเตือนคนเดินเท้าระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจทุกเส้นทางพร้อมระบบตรวจจับคนขับง่วงนอนด้วย AI กล้องจะวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของดวงตาเพื่อส่งเสียงเตือนทันทีเมื่อคุณเริ่มมีอาการอ่อนล้าอีกหนึ่งความล้ำคือฟังก์ชัน V2L Vehicle to Load ที่สามารถปล่อยพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆภายนอกเช่นหม้อหุงข้าวหม้อไฟเต็นท์หรือแม้แต่การชาร์จแบตเตอรี่ให้กับรถไฟฟ้าคันอื่นที่หมดไฟกลางทางราคาเริ่มต้นของ Sealion 7 อยู่ที่ประมาณ 1.59 ล้านบาทแต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมรรถนะและคุณภาพการประกอบจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกแล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เน้นความประหยัดไปจนถึงรุ่นท็อปที่อัดแน่นทุกฟีเจอร์และทุกคันรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว DriveCrazenetwork จะพาคุณไปรู้จักทุกมุมของรถคันนี้ตั้งแต่ระบบการขับเคลื่อน ระบบช่วยเหลือคนขับระบบแชสซีพื้นที่เก็บสัมภาระความเงียบในห้องโดยสารและการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Tesla Model Y Hyundai IONIQ5 Kia EV6 และ Volvo EX30 เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดที่สุดว่า BYD Sealion 7 เหนือกว่าหรือด้อยกว่าในจุดใดทุกช่วงของวิดีโอเราจะพาคุณไปดูการขับขี่จริงในเมือง ถนนชานเมือง และทางด่วนวิเคราะห์ระยะเบรกในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเข้าโค้งที่ความเร็วสูงและทดสอบการทรงตัวในถนนลื่นรวมถึงการชาร์จจริงจากสถานีต่างๆ ทั้ง AC และ DC พร้อมเทียบเวลาแบบเรียลไทม์หากคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า และกำลังมองหาความหรูหราความแรงและความล้ำสมัยในแพ็กเกจเดียว BYD Sealion 7 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DriveCrazenetwork ช่องที่ไม่เคยหยุดพาคุณเข้าสู่อนาคตของโลกยานยนต์ และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้เราทดสอบรถรุ่นไหนเพิ่มเติม พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วพบกันในรีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมจากใจทีมงาน DriveCrazenetwork